ทุกคน แอบมาส่องตาทำอะไรอีกแล้วจ้า
ทำไม้กวาดทำไม้กวาด
ตาสวัสดีจ้า
ทำฟอย
ทำฟอย
คนเมืองเลยทำฟอย
ภาษาเลยเอิ้นว่าฟอยเนาะ
ภาษาเลยเอิ้นว่าฟอย ภาษาไทยเอิ้นไม้กวาด
ไม้กวาด โอ้ยอันนี้ เขาเอิ้นมาอย่างก็จะ
แข
แขม
มฟอย แขมไม้กวาด
มันเป็นหญ้าเนาะ
ดอกหญ้า
เป็นดอกหญ้าเอามาทำไม้กวาด ตามไปดูตาทำไม้กวาดกันตอน2
ทำไปดูทำเป็นไม้กวาดแล้วสำเร็จแล้ว
อันนี้ก็คือหญ้าแขมที่ ตาดึงออกมา ก็จะเป็นมัดเป็นมัดแบบนี้นะคะ เราเตรียมไว้ทำไม้กวาด ตาดึงออกมาแล้วมันก็เป็นแบบนี้มันปะอันที่ดึงออกมา
ดึงมาจากก้านมัน
บางนึง แม่
ดึงมาทำไม้กวาด
แบบนี้เลยค่ะ โอ้
สวยไหม
วันนี้ได้ เยอะมากเลยหลายอันกว่าครั้งแรกที่มาเนาะ นี่แต่ละอัน พร้อมขายแล้วเนาะตา
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว
สั่งจองได้เลย
สนใจติดต่อได้เลย
เบอร์โทร สนใจติดต่อได้เลย
ถ่ายให้ดูแต่ละอันเลยจ้ะ อู้งามงามงาม งามงามทุกอัน
ไม้กวาด
ไม้กวาด
บ้าน
ดอกหญ้าแขม
อันนี้ไม้กวาดกลางบ้าน
<laughs> ป้าแต่ละอัน ใครสนใจติดต่ออุดหนุนตาได้เลยจ้า อันนี้ทำจากก้านมะพร้าวเนาะ
การมะพร้าว
นี่ อันนี้กวาดลานบ้าน อันนี้กวาดในบ้าน แต่ละอันไม่เหมือนกันนะคะ งานละเอียดฝีมือมากๆ
ไม้มือเสือ
อันนี้ไม้มือเสือ
สวัสดีใบไม้
<laughs>
ตะกอนต้นไม้ พื้นไม้
ภาษาเลยกับเอิญคือกันบ่
เป็นไง
ตาค่ายอะไรจากบ้าน
อันละ50 บาท
ทางนี้มันมืดนิดหนึ่ง50 บาท50 บาทเหมือนกันหมดทุกอันเหรอ
อยากเอาไป
แบบนี้ก็50 บาททุกอัน มะพร้าวก็50 บาท นี่จ้ะงามๆค่ะ ใช้ได้จริงทนทานฝีมือล้วนๆ
พัดลมใครเสีย โทรมาเบอร์ 0870029197
<laughs>